ดีสบ tamam er ายดีซ่องตัวโตเวียงกันเนาะเมื่อนี้มาพบกับตัวโตอยู่ที่สวนอาหารพลอยพลินครบจบในที่เดียวคือพลอยพลินตัวโตมีเมนูเด็ดีวแซ่บมาให้สุกินเนาะบริได้กินโดนแล้วอยากกินไหมไปตลาดให้น้องเขาไปตลาดได้เอียนซุ้มาบ้งเอียนบัดหนึงไว้ตัวเอียนเอียนหรือว่าปลาไหลหรือว่าอย่งเออเดียวกันเนาะตายแล้วตัวนี้ตายตัวหนึ่งเนาะนี่หนึ่งกิโลเต็มเต็มเลย เยน็นไส้กำลังพอดีโบยญ่หลายโบน้อยหลายกำลังแบบพอดีเลยอ่อนๆเนาะตัวโตเซ็เป็นต้มซัวต้มซัวเซ็บแซบสูกินสูตรของตัวโตหรือว่าสูตรของห้านเอง,นะๆๆองนเนาะเดี๋ยวสีอันนี้สีขั้นเกลือขั้นอย่างเอาเมือกเอาข้าวมันหนังออกก่อนเนาะแล้วิไปต้มเนาะแต่ว่าเครื่องทุกอย่างตัวโตสิไปไปเผาฟืนเผาไฟจะมีพวกผักบัวหอมแดงกระเทียมผักบัวหอมแดงกระเทียมหมักเพ็ดแห้งหมักเพ็ดสดเนาะและ้ขขวก็มีข้าวคั่วมีปลาแดก นี้มะขามเปียกซูมมาเบงผักเพิกเขากับเมียนพวกผักแพวหอมบัวหอมป้อมเนาะประมาณนี้คามหอมจังเผ็ดแห้งามเผ็ดเข้าจะหมักเผ็ดอันนึงเผ็ดเผ็ดดิบเนาะกับขิงพร้อมใช้ขิงพร้อมเดอ้อสูตรต,โตโัวตเด้อหอมบัวหอมแดงเห็ดไหมันหวานเนาะเมียนตัวโตกนันอกมันเนาะนอกมันแล้วก็ล้างน้ำเกลืออย่างเรียบร้อยแล้วซูมมาเบงใกล,กล้ นอกร่างน้าเกิดแล้วแต่ว่ามันกับโบาตายดีเนาะเพราะว่ามันยังเป็นยังอันนั้นดูดินดินดูต้องขออภัยเนาะถามันยังดินเนาะใช้หัวิีดไคลงไปใส่หัวสีไขใส่อันนี้เป็นอย่างแป้งน,นัวแป้งน,นัวอุย้ยแล้วก็เกลือเนาะดับข่าวเครื่องทเทาตาับเมียนจะเฝ้าใส่เนาะเอาขามส้มนิดนึงเอาจากมะขามเปียกถ้าบางคนบขอยากเอามะขามเปียกก็เอา มกนาวก็ได้นเนาะแล้วแต่เนาะใส่ไปซิมไปเนาะเดี๋ยวต,วตัวเช็ดออกสมนิดนึงเนาะนี่มาบบดน,นี้เตรียมพร้อมมันสิบเต้นได้นน่มันเริ่มแตกแตกออกมาแล้วแล้วตัวโตจะบอกขี่บอกใส่ออกเพราะว่าขังไว้สองมือแล้วมันจะบบเปื่อเนานะมันจะมันจะขายขี่แล้วก็ตักฟอดตักอย่างนี้ออกฟอดขา้าได้หน่ฟอดข้าแลตักออกเดี๋ยวมันเปื่อยดีๆและะ้วก็ ิมด,ดสดซาดหน่อยนึงแล้วก็จริงเอาเครื่องที่เขาตำเมยียนลงไปอีกรอบหนึง่งพักเอาอย่างส่เฮ้ยน้ำมันแห้ง,หงก่อนเนาะเทียมหูสีผักบัวผักเทียมหมักเพ็ดแหง้งเพ็ดสดขิงใส่ลงไปเลยนี่บันนี้สีมันสีแดงอองต้องแล้วก็มันสีหอมชุดหอมสุดๆเลยนะตัวปผงลดไปนําเลยเด้อเมื่อกี้ส่เกิดไปงอไป,ไปละเพิ่มประแด็กไปเพรามสูตรไผ่สูตรมันเนาะประแดกไปประมาณจองจองครึ่ง อแต่ลองม่งก่อนหน้าจะเผ็ดแห้งคันบบเผ็ดแห้งก็ใส่เผ็ดแห้งไปเติมเนาะเดี๋ยวจัวหน่อยปะให้มันเข้าเครื่องอีกจังหน่อยซิมซๆมซิม,มแซบกแซบมารุ่นกันแต่ว่าสีน้ำป้าองตองแดงเองแดงดีวะ่ะหอมหอมหอมกิงหอมเครื่องเที่ยวเผา,าไวนะ้เนาะโอ้ ดูดอดเดี๋ยวใส่พักเข้าไปเลยตัวชิใส่พักแผวเพ,พนะิ่มเนาะนี้นี้มาหนึ่งนึงนี้นี้หนึ่งใส่พักหอมบัวเนี่ยหน่อยหนึ่งเออหอมป้อมหอมป้อมนี้นี้อหอมบัวเพิ่มพักให้มันเละหอมหอมหลายแบบเนาะแต่กะพักแผวมันซีซูกอนมูลแล้วอยู่แล้วเนาะนี่ป้าจิจัดสะใจอุ๊บร้อนๆแต่ทีเดียวมาอันนี้ ตักเสิร์ฟแบบเป็นโตเป็นโตแบบซี้เลยเนาะนี่เบิงบ้งเบิ้งนี่โอ้โคง้งโคง้งเป็นโค้งเลยปะคือว่าโค้งงามทแท้หละตไวโหตมันเลยเา้านี่แหละคักเปื่อดีขนาดโอ้ยตายนี่ว่าแม่ตัวงูหรือตัวเอียนด้เอียนเอียนเด้อพี่นอ้องห้าตัวเลยปะ เมื่อนี้หิวแห้งกินเพิ่มซ่าใจเมื่อกอยากแห้งนี่ก็หมายตัวโตอยากกินมาดนละบ่อมันอยากกินมาดนบมื่ก้กินดนลละเสนอเพิ่มนำเข้าไปจังหน่อยเนาะโอเคนี้พรอมันสิล้นพร้อมเสิร์ฟมาชิมกันเลยเนาะแซบบับวแซบกลับมาลุ้นกันแต่สำหรับตัวโตว่าถึกปากตัวเองละ คนเราอยากร้องซิมรสชาาบแบบโต,โตโก็ไปร้องเห็ดเบิงนะ่งเนาะขออนุญาตใส่จองเนดะ้อโอ้มีเสียงรถก่นนิดนึงนะเด้อแต่เจ้าอนตัดหญ้าไหมโอ้มือเลยปะวะเขาเหนียวก็มีเนาะบริกินโดดละต้มนี่เบิงบ่งจิงให้เบื้อโอ้อืมนะนะ้ย อุ้ยยุยเลยอยืแล้ว้อห้อนไส่มันใส่มันตุวดตวสกินเต็ตับจะบางคนขอมักใส่เดรอลองมึงจะอ่นกอนนะอืมใช่ได้ใช่ได้มอมอำลำทึกบีอืม เย็นปลาไหลอยู่ในรูมังนี่มาอยู่ในหูปากของตุ๊ตโต้จุบป,ปากมาเลย บอดโลหนึ่งเนาะประมาณเจ็ดกิดห้าโตเ่ยฮั้ตุน้อยกินทั้งกระดูกเลยเนาะกระดูกแล้วเอาน้าข้างแั้นะ เพราะว่ามันห้อนนกเต่าอ,ออกมาได้ส้มๆหอมขิงเพชรชัดใจด,ดีจำ เรื่องดีขนาดมาแล้อเผื่มากิดเ,เอียน็นนะกันแห้งไม่ไปนหนึ่งตัวเบิง่งเอาไปทางนี้เขา ติดมือจังอยเนาะจำสดจั้งเลยกับบสูตรสดว่ะตัวอะไรม,มัดตัวนี้มัดเป็นแต่แซมแห้งเหลืองๆอ่ำตามนี่มั้ยโอ้เนี่ยังได้รึเปล่านี่ฉีกเลย ฉีกเลยแขกเริ่มมาแล้วเอิญแขกกินน้ำสมบ,อบอัติไหเนี่ยใส่ใส่อันนี้ปักไว้กว่อนเดี๋ยวยอดรวมบัดเดียวเลยรวมสี่ตัวและสัตว์จวดทีเดียวเลยหนัง่งนี่พราตัวนี้ไม่โคตรเหลืองเลยวะ เหลืองจามเลยนี่เบิงบ้งเบึง้งเบึ้งไมคับเข่าจ้ำน้ำอมอืหอม,หอมเปรอจะต้งดีบป็นแบบบ่จนว่าแบบเปอย์เทพเปืยอหวานเนาะ

มื่อนี้อยากลมน้อยนึงแต่ว่าโตัวโต๊ะไส้ไม้บอแน่ใจว่าลมไม่ใช่เข้าขอบอลเนาะเดี๋ยวกับบุ้งหูกันแต่ว่ากับไส้ไมส้สุดๆแล้วเนาะลมแห้ง buộc mm. kháng hàng.

เอซีทั้งใต้ทั้งเหนือทั้งกต้ทั้งไก่ทั้งไทยทั้งลาวทั้งทั่วโลกนะจริงจึงต้มทั่วเยนต้มตแ้กแสบแหมมาคลิปนี้็ลยเลื่องโค์แรกดแชร์กดติดตามช่องตัวโตุ้กแขนงจันในเด้อ เขาติดตามกัคือการสนับสนุนตัวโตแล้วเด้เปิดประเทศกับไทยามาอยากมาเด้อปลาไหลอยู่ในนา อร่อยที่สุดก็อยู่ในท้องเบิงตัวนี้เอาไปรวมมันี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋วจัดรอบสุดท้ายเดี๋ยวจัดให้เบิงอะเนี่ยเแซบ่บเบิงเอาพักได้จังหวัดปนะนี่ไหมพักหอบวบัวนี่ไหม โอเพชนะครับน้ำด้วยอืม มุกแตนมุกแตนเผ็ดแหงโป่งนี้ก่อนแค่น้ำหมดลายก็ที่ไม่เหมาะอื้ม เตอร์เสือพุงนั้นมีตัวหนึ่งตายไหมน่าจะเป็นตัวนี้มั้งตัวนี้เบิ้งสีมบนงกลิ่นแล้วมันรู้สึกว่ามัน้งโปรยสวดไปเลยอื้ม ตัวนี้ขอพนันพื้นท้องมันบ่ยอยากสดไปแหนเพราะมันตายเนอะตัวนึงนะเจะรสชาติจังหน่อยเดี๋ยวตัวสุดท้ายสัดให้บ้หอห้าตัว หนึ่งผ่านใจ,ใจก็ตัวนี้ในใกรมูลเลยอืมได้ที่สุดในงานม,ม,มันบออืมอืมน้องหนังมันขดนุ่มนุ่มนิ่มนิ่มนิ่ม,มโกบ,บีมันเดี๋ยวรวมร่วมรวมรวม,มาบอกเนี่ยอืม แล้ด้วยฮะหวานมาดุด mm hmm. เอียนเนี่ยเขากินเอียน,เอ,ยนเอียนแบบธรรมศาสตรมันชีแซบเอียนเริยงเอียนเลี่ยงชื่อมันชื่อบ๊ะเสทอ nó cũng không có bơm nhạc đâu trong đẹp cho bất chẳng gì cho tôi sửa mà khỏi để cho tụi bà cháu bà có dáng tiền à Lợn hỡi trong đoàn này Đúng, rồi. Đúng không? หางเอี่ยนหางปลาไหล ใส่ไนหะมีบี๋ขมขม,ขมต้องเลยแล้วว่ากลิ่นใส้ปลาคอใส้เอียนอย่างนี้ต้องระวังหนึ่งเขาย่านย่านแต่เบ็ดเนาะต้องต้องระวังจังหน่อยย่างถ้าเขาใส่เบ็ดมันคาทีา่หันกินเข้าไปบักคาท้องโอ้ตายบัคุ้มเลยกดเสกจังหน่อย าตามคำสัญญาเสื่อเอยนอืมโอ้ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตายวหะบายเขาเลยใช่ตานเหนียวๆเข่ากับติดมื้อคั่ก นี่ไผ่กินเอียนโบก,กินไส่ปานกินปลาข้อโบกินไส่เพิ่นว่าท่านอือโอ้อยิ้มสุดท้ายผู้ด,ดียิ้มเลยนี่จัดมาผู้ดีถือเลยเนาะอาทรงท้ายกับคัมมิเด้อขอบใจทุกคนเข้ามาเบิ่งสำหรับชมอย่าลืมกดไลค์กแดแชร์กดติดตามช่องตัวตัวเป็จนจันเนาะเป็นกำลังใจใต,ใต,ตัวโตเฮ็ดคลิปดีๆพยายามให้ตัวโตเฮ็ดคลิปเยี่ยคอมเมนต์มาได้เนาะมีโอกาสตัวโตจัดให้แน่นอนหนึ่งสองไป